รถพลิกคว่ำโปรเกมเมอร์ดังดับ เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังการสตรีมสด โปรเกมเมอร์ Phillip Klemenov ก็ได้เสียชีวิตลงจากอุบัติเหตุร้ายแรงพร้อมกับเพื่อนสนิท นักเล่นเกมที่รู้จักกันออนไลน์ในชื่อ PHiZZURP ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำขณะที่เขาเพื่อนสนิทและแฟนสาวได้ขับรถจากไนท์คลับเพื่อกลับบ้าน เขาก็เกิดสูญเสียการควบคุมรถ ส่งผลให้รถพลิกคว่ำก่อนจะพุ่งชนเสาไฟและต้นไม้ เพื่อนสนิทของฟิลิปเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ แฟนสาวของเขาสามารถคลานออกมาจากรถ ก่อนจะดึงร่างไร้สติของฟิลิปออกมาจากซากรถได้สำเร็จ ทว่าเขาทนพิษบาดแผลไม่ไหว และได้เสียชีวิตในเวลาต่อมาที่โรงพยาบาล Adrianna Lemus แฟนสาวของเขาซึ่งเป็นผู้รอดชีวิตเพียงรายเดียว ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นไปบนทวิตเตอร์ เธอยืนยันว่าแฟนหนุ่มมีสติสมบูรณ์ในขณะที่เกิดเหตุ แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะเชื่อว่าแอลกอฮอล์หรือยาเสพติดอาจจะเป็นต้นเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้